สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้มีมากมายหลายต่อหลายประเด็นครับท่านรวมถึงตอนนี้เอปรินานะครับท่านผู้ชมอ่วมสุดแทบมุดดินกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นยังไม่มีเขียนรายงานในข่าวนะครับท่านโอ้ยแต่หลังจากที่ตอนนี้เอปรินาอ่วมนะครับท่านผู้ชมหลังจากศาลครับท่านไม่รู้ศาลจังหวัดลพบุรีเอ้ไม่ใช่ราชบุรีหรือเปล่าหรือว่าอะไรสักที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมได้มีคำสั่งให้เอปรินาเนี่ยชดใช้ค่าเลือกตั้งซ่อมครับท่านหลังจากศาลตัดสินแล้วเนี่ยเอปรินาหมดสิทธิ์การเป็นสสพร้อมตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตอะไรกันประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะก็ได้เกิดปรากฏการณ์เลือกตั้งซ่อมที่ราชบุรีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็กกตครับท่านก็ได้ทำเรื่องยื่นฟ้องอะไรสักอย่างหนึ่งนั้นเนี่ยเอ๊ะปรินาจ่ายมาด้วยเว้ยเฮ้ยค่าเลือกตั้งซ่อมสุดท้ายต้องจ่ายเว้ยเฮ้ยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่จ๊ะโอ้ยเจ็ดล้านหกแสนบาทนะครับท่านผู้ชมหรือว่า เจ็ดจุดหก ล้านบาทอะไรกันประมาณนี้แล้วแบบนี้จะเป็นอย่างไรถ้าเอปรินาไม่จ่ายก็ได้มีการออกมาแถลงไขนะครับท่านผู้ชมอาจจะต้องถูกยึดทรัพย์แล้วก็จำขังทำให้ผมนั้นหวนนึกไปถึงข่าวของหมอพรทิพย์นะครับท่านหลังจากที่หมอพรทิพย์นั้นเนี่ยได้เดินทางไปเที่ยวประเทศไอร์แลนด์หรือว่าไอร์แลนด์หรือว่าที่ใดสักที่หนึ่งแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยเกิดปรากฏการณ์โดนไล่ออกจากร้านนะครับท่านตอนนั้นเอปรินาเป็นอย่างไรโอ้ยเอปรินาครับท่านลั่นนะเนี่ยอะไรวะเนี่ยไม่เห็นใจหมอพรทิพย์นะครับท่านหลังจากโดนตะเพิดไล่ออกจากร้านแล้วเป็นอย่างไรต่อหมอพรทิพย์นะครับท่านผู้ชมก็ได้มีประชาชนแห่เข้าไปส่องคอมเมนต์อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่อง เฟซบุ๊กนั้นเนี่ยเอ้ยหลังจากเอปรินาโดนศาลตัดสินแบบนี้หมอพรทิพย์จะมีการขยับเขยื้อนบ้างหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมสาเหตุเพราะว่าโดนเอปรินาเคยแซะก่อนนั้นล่าสุดยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยเอปรินาครับท่านซัดนะเนี่ยอะไรวะเนี่ยไม่เห็นใจหมอพรทิพย์นะครับท่านที่โดนตะเพิดไล่ออกจากร้านแล้วไปเกิดอะไรขึ้นต่อหลังจากนั้นผ่านมาไม่ทันถึงปีนะครับท่านผู้ชมเอปรินาโดนบ้างกับตัวเว้ยเฮ้ยชดใช้อ่วมค่าเลือกตั้งซ่อมนะครับท่านตอนนี้ก็ส่งผลให้ศิระเจนจาคะหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแล้วก็เหล่าเอมดาสสนะครับท่านผู้ชมที่ศาลตัดสินไปแบบนี้นี่อาจจะมีร้อนหนาวครับท่านเพราะว่ามันไม่ได้จ่ายแค่ค่าเลือกตั้งซ่อมนะครับท่านผู้ชมอะไรเอกสิทธิ์ที่เคยใช้ตอนเป็นสสนั้นเนี่ยขึ้นรถไฟฟรีขึ้นเครื่องบินฟรีอย่างงู้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมทำไมล่ะจ๊ะโดนเรียบนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้นะครับท่านผู้ชมม็อบคปทนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าตอนนี้กระแสจะปังนะครับท่านแต่ปังที่ว่านี้คือปังพินาศสันตโลกันเลยทีเดียวแม่มึงเอ้ยทำไมไม่มีคนมาเยอะกว่านี้นะครับท่านผู้ชมผมเนี่ยอุตส่าห์เป็นกำลังใจอยากจะเอาลูกหยีฉาบเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลากระพงทุบไปนั่งขายในม็อบนะครับท่านแต่หลังจากส่องนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยสภาพแต่ละตัวเนี่ยคณะนักศึกษาปฏิรูปประชาชนเพื่อประเทศอะไรประมาณนี้ทำไมมันเป็นนักศึกษาได้แบบนี้มันเป็นเด็กซิ่วหรือเปล่าถามทำไมน้องคิดอย่างนั้นจ้าหน้ามันแก่นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นอันเตอร์ยุคตกค้างมาจากหม่องใดนะครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยหลังจากตอนนี้นะครับท่านผู้ชมม็อบเริ่มหมดมุกแล้วครับท่านแล้วก็เมื่อวันสองวันก่อนนั้นภูมิธรรมเวชยชัยนะครับท่านรองนายกเบอร์หนึ่งแห่งเพื่อไทยนั้นเนี่ยได้ไปบุกกุครับท่าน ไม่รู้กลุ่มไหนนะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องข้าวสมัยที่ยิ่งลักษณ์ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นั้นแล้วก็บอกว่าหุงดีกินอร่อยอะไรกันประมาณนี้ซึ่งผมก็ไม่ได้ไปกินนะครับท่านเลยไม่รู้ว่ามันจะอร่อยจริงหรือไม่แล้วเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยหลังจากเมื่อเดือนก่อนนะครับท่านผู้ชมผมได้ผ่านนะครับท่านผ่านไปไหนผ่านไปที่ม็อบหรือเปล่าบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยกดเข้าไปดูที่คปทนะครับท่านเงินหมื่นอยู่ไหนอะไรกันวะเนี่ยไอ้เราก็เฮ้ยตกใจเว้ยเฮ้ยทำไมมีการทวงเงินกันอะไรแบบนี้มึงไม่จ่ายเงินคนมาม็อบเหรออะไรประมาณนี้สุดท้ายไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมทวงเงินหมื่นลั่นเวทีแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อหลังจากนั้นก็ได้เกิดกลุ่มต่างๆมาร่วมนะครับท่านผู้ชมสันติอโศกศีรษะอโศกอโศกหลายอโศกเหลือเกินผมเข้าไปดูนี่ก็อโศกแทนนะครับท่านคุยโตโวลั่นไว้เฮ้ยม็อบเราจะอยู่ยาวถึงสงกรานต์ด้วยนะครับท่านผู้ชมเดือนเมษายนนี้ขู่จะเล่นน้ำด้วยแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกจ้าตอนนี้เริ่มลดจำนวนวันแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากกระแสไม่ปังครับท่านเมื่อวันจันทร์นี้ก็ไปบุกกรมคุกครับท่านวันอังคารที่ผ่านมาก็ไปบุกปปชคนเยอะไหมจ้าเยอะเท่ากับกระจุกอยู่อุ้ยหมออ้อยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่ต้องถามนะเนี่ยว่าหมออ้อยทำงานอยู่โรงพยาบาลใดผมไม่อาจแน่ใจและมีอะไรเกิดขึ้นจ้าถึงขั้นขอข้าวสารแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเป็นข้าวสารเสกหรือเปล่าโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยแกนนำคปทนะครับท่านผู้ชมคุยโวครับท่านชวนนายภูมิธรรมไม่ใช่ชวนหลีกภัยแล้วก็ให้ชวนหลีกภัยไปเชิญภูมิธรรมไม่ใช่นะครับท่านโดยตอนนี้แกนนำม็อบคปทครับท่านสอเครียดไม่มีข้าวมาหุงกินแล้วหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจชวนภูมิธรรมนะเนี่ยขอได้ไหมถามมึงจะขออะไรขอให้หอบข้าวมาส่งหน่อยได้ไหมนะเนี่ยข้าวบ่มมาสิบปีสมัยจำนำข้าวเนี่ยอืมมันบอกนะครับท่านให้ช่วยมาหุงให้พวกม็อบมันกินหน่อยได้ไหมอะไรกันประมาณนี้เฮ้ยแบบนี้มันได้หรือว่าเนี่ยถามทำไมล่ะจ๊ะอยากจะแดกก็ต้องมีเงินเสียนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าอร่อยตังจังตังอยู่ครบแบบนี้เดินตีนแตกแดกปากมันแบบนี้ไม่ไหวนะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดภาพอะไรขึ้นจ๊ะก็เกิดภาพนะครับท่านผู้ชมแกนนำม็อบครับท่านที่บอกว่าตัวเองเป็นนักศึกษานี้แบกกระสอบข้าวสารน่ะว้ายตายแล้วตายแล้วแล้วแบกแล้วได้อะไรขึ้นไหมจ๊ะไม่ได้อะไรเลยนะครับท่านผู้ชมแต่หลังจากที่ผมไปส่องคอมเมนต์โซเชียลนะครับท่านเฮ้ยทำไมมึงแบกชำนาญแบบนี้วะเนี่ยถามทำไมเหรอจ๊ะยังไม่ทันได้ถามนะครับท่านคนอื่นมาถามก่อนอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าเนี่ยวิธีการแบกเนี่ยถูกหลักเลยนะครับท่านผู้ชมแบกแบบนี้เนี่ยหลังจะได้ไม่เสียนะครับท่านเป็นการแบกที่ถูกวิธีนะเนี่ยเหมือนกับว่าเอ้ยเคยทำงานด้านนี้มาก่อนหรือไม่อะไรประมาณนี้อีกคอมเมนต์หนึ่งก็มานะครับท่านผู้ชมเราต้องอะไรวะเนี่ยอย่าไปดูถูกอาชีพอื่นอะไรประมาณนี้นะครับท่านผมก็เข้าใจเฮ้ยแต่ว่าไอ้ที่แบกที่ว่านี้ตอนนี้ตีได้หลายความหมายนะครับท่านผู้ชมแบกความหวังของคนทั้งประเทศเลยหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจหลังจากม็อบคปทออกมาคุยโวนะครับท่านรู้หรือไม่ยังไม่รู้ไอเวนอ๋อมาต้องให้มันบอกก่อนรู้หรือไม่ตอนนี้มีเจ็ดสิบกว่าล้านคนเนี่ยที่คอยให้กำลังใจเราแม้ว่าจะไม่ได้มาอะไรประมาณนี้นะครับท่านไอเราก็เข้าไปสอดส่องอีกแล้ววันนี้เฮ้ย มึงอย่ารวมกูเข้าไปด้วยนะเว้ยเฮ้ยแล้วเป็นอย่างไรขึ้นต่อจ้าตอนนี้นะครับท่านผู้ชมได้มีกระแสสังคมออกมาสงสัยครับท่านว่าทำไมดารานกหวีดต่างๆนานาที่เคยออกมาปีห้าเจ็ดนั้นเงียบหายไปเลยว่าเฮ้ยสุเทพเทือกสุบรรณก็ไม่โผล่มาแล้วอะไรประมาณนี้ชวนหลีกภัยฟังอยู่อย่ายิ้มนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างเงียบหายไปในสายลมปล่อยให้แต่หมอวรงค์มาขึ้นเวทีแล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของเอ้ยประชาธิปัตย์ตกต่ำนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ชวนหลีกภัยครับท่านซัดสุเทพแทบมุดดินกันเลยทีเดียวด่าประชาธิปัตย์ก็เหมือนกับด่าบรรพบุรุษตัวเองอะไรประมาณนี้ก็ไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่าอันนี้คือลูกคกนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับท่านโดยอร่อยนะครับท่านผู้ชมเม็ดใหญ่โตเต็มเบ้งไม่มีการสับไก่การหลอกหอไหลพร้อมกับลูกหยีฉาบลูกหยีกวนปลาเกล็ดขาวอบกรอบแอลมอนด์นะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลากระพงทุบนะครับท่านผู้ชมสี่เออไม่ใช่หนึ่งร้อยแปดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทปลาเห็ดโคนทุบก็มีครับท่านซึ่งผมอยากจะเอาไปขายที่ม็อบเหลือเกินถามเอาไปขายที่ม็อบได้อะไรอาจจะได้เงินนะครับท่านแล้วก็ผมก็เป็นห่วงนะเนี่ยม็อบจะได้มีอะไรฉลาดขึ้นนะครับท่านเพราะว่าคนโบราณบอกเนี่ยกินปลาแล้วมันจะฉลาดขึ้นมันก็มีคนมาเถียงผมอีกแล้วถ้าเกิดปลากินแล้วจะฉลาดขึ้นจริงเนี่ยทำไมปลาถึงโบรให้ประชาชนจับได้นะครับท่านผู้ชมผมก็ตอบเขาไม่ถูกครับท่าน Nut View โนสลิมคือเสื้อสี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะครับท่านผู้ชมขอบคุณมาอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวอินทผลัมครับท่านห้าร้อยกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทขอบคุณไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเกือบจะไปเข้านายมานะอีกแล้วเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมโดยเมื่อกี้ครับท่านสื่อสลิมลอดช่องส่งเข้าประกวดมาด้านแนวหน้าครับท่านไม่รู้ว่าจะเป็นลอดช่องหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจจะเป็นกะทิหรือจะเป็นอะไรก็ช่างมันเออพาดหัวว่ากินข้าวกันภูมิธรรมนะครับท่านโดยตอนนี้คปทครับท่านชวนชวนหลีกภัยหรือเปล่าบอกไม่น่าจะใช่กลุ่มคณะม็อบหลอมแหลมนะครับท่านชวนได้ไหมนะเนี่ยหอบข้าวมาบ่มให้สักหน่อยให้มาหุงกินให้หน่อยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไว้ตายแล้วตายแล้วก็ได้มีการบอกนายภูมิธรรมเวชยชัยนะเนี่ยอย่าลืมเอาข้าวสิบปีมาหุงแบ่งกินกันด้วยนะครับอย่างอื่นบ่มมาสิบปีจะอร่อยแต่ข้าวบ่มมาสิบปีบอกอร่อยหอมเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้จะเหลือเชื่อไปหน่อยนะท่านอ้วนอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วแบบนี้จะได้ข้าวหรือไม่อืมถ้าเกิดเป็นผมนะก็ท่านผู้ชมได้ครับท่านแต่มึงต้องเข้าไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อเองนะเว้ยถามทำไมไม่ให้มันเบืองนะครับท่านผู้ชมไอ้พวกแบบนี้นี่ประชาชนก็เหลือเกินนะครับท่านเฮ้ยบอกว่าถ้าเกิดเอาข้าวไปให้มันเนี่ยไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียข้าวสุกไอ้เราก็ทนไม่ไหวนะครับท่านผู้ชมเข้าไปตอบโต้มันไม่ใช่ข้าวสุกมันเป็นข้าวดิบแอนเตอร์ปากตกอืมแล้วก็บอกเข้าไปแบบนี้นะครับท่านผู้ชมล่าสุดยังไม่ได้มีการตอบกลับมาครับท่านถ้าตอบกลับมานี่ก็คงด่าแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีโอ้ก็เป็นท่าแบกกระสอบนะครับท่านผู้ชมแบบนักเชี่ยวชาญกันเลยทีเดียวครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยหลังจากรอบก่อนตะโกนลั่นตะโกนลั่นเวทีเงินหมื่นอยู่ไหนเว้ยเฮ้ยเงินหมื่นดิจิตอลทำไมไม่ได้สักทีอะไรประมาณนี้ตอนนี้เริ่มจะมาขอข้าวสารแดกแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ยก็ต้องขอบอกเรียนประชาชนครับท่านแต่ไม่ใช่กราบเรียนนะเนี่ยประชาชนบางกลุ่มบอกไอ้พวกนี้อย่าไปให้ข้าวมันนะเนี่ยเลี้ยงเสียข้าวสุกไอ้เราก็เถียงขาดใจมันไม่ใช่ข้าวสุกข้าวที่ว่านี้มันเป็นข้าวดิบแต่ก็อย่าไปให้มันนะครับท่านให้มันซื้อแดกเองแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ประชาธิปัตย์ครับท่านพรรคแทบแตกแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนั่นเนี่ยหลังจากการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคยากเย็นยิ่งกว่าการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่งเคยออกมาบอกว่าเนี่ยนายจุรินทร์คือความหวังนะครับท่านผู้ชมเมื่อปีหกสองก่อนที่จะแตกหักจากสุเทพครับท่านสุเทพโมโหเหลือเกินกันเลยทีเดียวหลังจากที่นายอภิสิทธิ์ออกมาช้าๆนะครับหมดเวลาเกรงใจแล้วครับประยุทธ์อะไรประมาณนี้อภิสิทธิ์เป็นแบบนี้ได้อย่างไรทักษิณซื้ออภิสิทธิ์ไปแล้วหรือไม่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อโอ้ยก็ได้เกิดกันฟาดกันไปฟาดกันมานะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนั้นครับท่านกำนันสุเทพนะครับท่านผู้ชมแน่เว้ยเฮ้ยชวนหลีกภัยฟังทางนี้ยอมเหนื่อยอีกสักรอบจะได้ไหมเพื่ออะไรให้ลงมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงประชาธิปัตย์อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้หลังจากประชาธิปัตย์แตกหักกับสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมเราบรรดานกหวีดลอดช่องทั้งหลายแหล่นี้ก็ต่างพาผวาเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยชวนหลีกภัยแตกหักกับสุเทพแบบนี้แล้วนกหวีดกูจะหักไปด้วยหรือไม่ไอ้เพื่อนข้างๆก็ถามมันเกี่ยวอะไรบอกไม่รู้เหมือนกันเห็นในสองคนนี้มันไปม็อบนกหวีดนะครับท่านผู้ชมไอ้เราก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีโดยย้อนอดีตเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านปัญหาเลื้อรานแล้วเนี่ยแล้วก็มีประชาชนแห่ถามเว้ยเฮ้ยเฮ้ยสาเหตุที่ประชาธิปัตย์ตกต่ำแบบนี้เพราะตอนนี้ไร้ขุนพลหลักหรือเปล่าถามหลักยังไงวะเนี่ยหลักคือเมนหรือเปล่าไม่ไม่น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าปลามันล่วงไปแล้วครับท่านสดไม่สดดูได้นะครับท่านผู้ชมปลาดิ้นได้สดกว่านี้ก็ปลาในน้ำแล้วไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่เฮ้ยได้มีการถามแล้วเนี่ยประชาธิปัตย์ขาดสุเทพตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นนกที่ไร้ปีกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นอีกจ้าโดยเมื่อปีหกสองนะครับท่านชาวเน็ตแห่ขุดสนั่นเลยนะเนี่ยเอ๊ะชวนหลีกภัยมีปัญหาอะไรกับสุเทพก็ปรากฏเจอข่าวนี้ครับท่านมติชนส่งเข้าประกวดโดยชวนหลีกภัยจัดหนักสุเทพเว้ยเฮ้ยอัดสุเทพนะเนี่ยด่าพรรคประชาธิปัตย์แบบนี้นะเนี่ยเหมือนกับด่าเออบิดามารดาตัวเองนะครับท่านผู้ชมผมได้ฟังแล้วผมก็ปวดใจอีกแล้วแล้วทำอย่างไรได้ปวดใจไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอืมก็ต้องขอขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวมันโยงเข้าเรื่องนี้ได้ไงวะเนี่ยขอบคุณเรื่องอะไรยะเนี่ยขอบคุณที่ยังให้การสนับสนุนนะครับท่านผู้ชมในการมารับชมผมเออรับชมผมแถลงข่าวครับท่านพอถ้าเกิดสมมติยอดมันน้อยนะครับท่านผู้ชมผมก็จะไม่มาแถลงข่าวแล้วแต่ยอดมันยังดีอยู่ก็เลยมาแถลงข่าวนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าใครเครียดโดยโอ้ยย้อนอดีตกลับไปเมื่อสิบหกมีนาคมปีหกสองครับท่านชวนหลีกภัยเนาะเนี่ยอดีตที่ปรึกษาหัวหน้าประชาธิปัตย์ต่างๆนานาอดีตนายกรัฐมนตรีสองสมัยอดีตประธานสภานะครับท่านผู้ชมตอนนั้นยังสมัยเดียวแล้วก็ตอนนี้สองสมัยแล้วไปขึ้นเวทีตรงนั้นไปขึ้นเวทีตรงนี้ตัวไปต้องไม่โกงนะครับเฮ้ยผมยังไม่รับรายงานผมอย่าเป็นแบบทักษิณยิ่งลักษณ์นะเนี่ยผมของบทำถนนมันไม่ให้เลยต้องขอบคุณประยุทธ์อะไรแบบนี้ไม่รู้มีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม แต่มีแน่ๆครับท่านชวนแตกหักสุเทพนะเนี่ยโดยสุเทพเว้ยเฮ้ยตอนสมัยเข้าประชาธิปัตย์มานะเนี่ยอยากจะเป็นรัฐมนตรีอะไรเนี่ยก็ให้เป็นพอไม่พอใจเรื่องอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่บอกมาว่าประยุทธ์ควรหยุดแล้วอะไรประมาณนี้ก็เว้ยก็หันมาตีโพยตีพายนะเนี่ยนายสุเทพเติบโตมากับพรรคประชาธิปัตย์ไม่ควรจะมาด่าพรรคมาตำหนิพรรคแบบนี้ประชาธิปัตย์แบบนี้ได้อย่างไรมาตำหนิแบบนี้ก็เหมือนกับการด่าบิดามารดาตัวเองใช่ไหมครับลูกที่ดีแม้ว่าพ่อแม่ยากจนก็ไม่ควรตำหนิ มันเกี่ยวอะไรกันวะ ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมบอกต่อครับท่านถ้าเกิดจะตำหนิเนี่ยควรจะตำหนิที่ตัวบุคคลครับท่านอย่าไปเหมารวมประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยโชว์ได้บางส่วนครับท่านถามทำไมเหรอจ๊ะเฮ้ยมันมีอะไรที่ไม่ค่อยสุภาพนะครับท่านผู้ชมชวนแตกหักสุเทพนะครับท่านแล้วหลังจากนั้นสุเทพก็ไปตั้งพรรครวมพลังนะครับท่านผู้ชมน้ำตาจระเข้มาอีกแล้วจริงหรือเปล่าไม่อาจบอกได้นะครับท่านมาแล้วครับท่านอินเสิร์ตมาแล้วเนี่ยผมก็มองมองอะไรวะเนี่ยตอนเปิดตัวพรรคนะครับท่านผู้ชมพรรครวมพลังประชาชาติไทยเฮ้ยสุเทพข้างซ้ายสุเทพกระเป๋าขวาเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่อืมจ้องมองเพราะอะไรเจ้าเนี่ยเฮ้ยกลัวสุเทพจะเอายาหมองออกมานะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนั้นได้ทำการ แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อสักพักน้ำตาไหลเป็นสายธารเลยนะครับท่านผู้ชมเยี่ยงกับกดรีโมทแล้วก็น้ำตาไหลเหมือนกับพระเอกนางเอกถ่ายละครกันเลยทีเดียวไอ้เราก็พยายามจดจ้องมีหรือเปล่าวะเนี่ยแปะหัวอิ้วโป๊ยเซียนนะครับท่านผู้ชมน้ำมันดอกไม้ขาวลิงถือลูกท้อมีหรือไม่ถามเอามาทำอะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็อืมไม่มีคนเห็นฟุบแล้วก็ฟุบไป แล้วเกิดอะไรขึ้นทีนี้น้ำตามันก็จะไหลนะครับท่านผู้ชมหลั่งไหลยิ่งกว่าปอกหัวหอมอีกครับท่านอ๋อไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมก็แน่เว้ยเฮ้ยเหล่าบรรดาม็อบทั้งหลายตอนนี้นะเนี่ยมึงกลับบ้านไปได้แล้วเว้ยเฮ้ยมันไม่เหมือนไม่อะไรวะมันไม่เหมือนกับปีห้าเจ็ดแล้วนะครับท่านผู้ชมปีห้าเจ็ดเนี่ยดาราหลายภาคส่วนเนี่ยบ้างก็มาด้วยใจนะครับท่านผู้ชมและอีกบ้างนึงล่ะจ้ากูจะลงยังไงดีวะก็มาด้วยใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ตีหน้าหายกันไปหมดเลยนะครับท่านมีใครบ้างจะเนี่ยโอ้ยมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมทั้งคุณนกสินใจทั้งเหมียวประวันรัตน์ท็อปดารณีนุชม้าออนภานะครับท่านผู้ชมหายหน้าหายตาไปเลยทีเดียวครับท่านหลังจากนั้นก็ได้มีการออกมาตั้งคำถามนะเนี่ยจากเกินดาอะไรวะเนี่ยแฟนคลับม็อบต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยตอนนี้เหล่าบรรดาดาราคนดีหายไปไหนทำไมไม่ออกมาร่วมเป่านกหวีดอีกอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้เขาวางมือแล้วนะครับท่านผู้ชมม้าออนภาก็หันไปขายห่อหมกครับท่านอยากอุดหนุนสักพอวะ ไม่รู้ยังขายอีกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมท็อปดารณีนุชก็ได้หันไปเปิดธุรกิจนะครับท่านหลังจากที่เป่านกหวีดมาชั่วนาตาปีเปิดธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวครับท่านแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวนั้นก็เจ๊งไปแล้วก็มีไอโซเชียลไม่รู้คนไหนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทำแบบนี้ได้อย่างไรวะเนี่ยถามทำอะไรอีกแล้วได้เอาข่าวมาลงนะครับท่านเป็นไงล่ะเนี่ยเป่านกหวีดจนร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊งท็อปดารณีนุชก็ออกมานะครับท่านผู้ชมตอบโต้ช่วยอัปเดตข่าวหน่อยค่ะถามอัปเดตอะไร ร้านเจ๊งนานแล้วไม่ใช่เพิ่งเจ๊งนะครับท่านผู้ชมกูก็งงเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ไม่จับตามองไม่ได้ครับท่านหลังจากที่เมื่อวานนี้ด่วนนะครับท่านผู้ชมผบตรแล้วก็รองผบตรนั้นโดนสั่งเด้งครับท่านเข้ากุกันเลยทีเดียวแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนายกเซ็นเด้งสองบิ๊กตำรวจนะครับท่านผู้ชมผบตรต่อศักดิ์สุวิมลแล้วก็สุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กนั้นเศรษฐาครับท่านนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยยังไม่รับปากว่าหกสิบวันอ่าผบตรแล้วก็รองผบตรนี้จะได้กลับตรหรือไม่จะได้กลับมากรมตำรวจหรือเปล่านะครับท่านรอผลสอบให้ไร้การแทรกแซงนะครับท่านผู้ชมเปรียบเป็นหนึ่งดุจไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นมิติใหม่แห่งการนอนหรือเปล่าอันนั้นน่าจะใช่สำหรับที่นอนซาตินนะครับท่านเฮ้ยแล้วถ้าเกิดต้องคิดให้ลงศพสุริยาเทพนมลงจำปาเหรอจ๊ะหลับแล้วฟื้นยินดีคืนเงินนะครับท่านผู้ชมอันนั้นก็สัมผัสใหม่แห่งการนอนครับท่านแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับข่าวไหมไม่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้เกี่ยวแน่ๆครับท่านโดยหลังจากที่ตอนนี้โอ้ยได้มีการออกมาโวยวายนะเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้ได้เว้ยเฮ้ยศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับศาลนะครับท่านทำไมพรรคเพื่อไทยถึงรอดวะเนี่ยรอดปมไหนรอดปมที่เรืองไกรไปยื่นร้องยุบพรรคนะครับท่านผู้ชมแบบนี้มันเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรแล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้มาแล้วจ้าเอ้ยข่าวสดส่งเข้าประกวดโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมอืมมันมีกกตอยู่หนึ่งคนครับท่านนั่งอ้าปากอยู่นะเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรแสวงบุญมีหรือเปล่าไม่อาจบอกได้ได้มีการเอาข่าวมาลงนะครับท่านไม่มียื้ออืมกกตครับท่านเร่งส่งเอกสารใหม่คดียุบพรรคก้าวไกลโวลั่นนะเนี่ยชี้ที่ไม่ชัดเป็นเอกสารอ๋อเป็นเอกสารของเรืองไกรนะครับท่านผู้ชมแล้วเรืองไกรตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเป็นลูกค้าที่ดีนะครับท่านผู้ชมของ อี เอ็ม เอส ครับท่านเฮ้ยหรือว่ามันส่งจดหมายทีนึงนี่มันจะส่งแบบอะไรวะเนี่ยแบบธรรมดานะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็น อี เอ็ม เอส นะครับท่านอืมอีมงอีเมลไม่ส่งครับท่านอืม อี เอ ไม่มีนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกันก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้กระแสมีมาอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวบ้างก็บอกว่าเนี่ยก้าวไกลโดนยุบแน่อีกบ้างนึงก็บอกว่าเนี่ยมั่นใจว่าไม่โดนยุบนะครับท่านผู้ชมแล้วมันเกิดปรากฏการณ์อะไรจ้ะเนี่ยเกิดปรากฏการณ์นะครับท่านเหล่าบรรดาลิ้วล้อนะครับท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่แฟนคลับประชาธิปัตย์แฟนคลับบอกว่าลงบางส่วนนะครับท่านเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมถึงน้อยที่สุดถามมีอะไรเหรอจ๊ะเนี่ยเริ่มมีความหวังแล้วเว้ยเฮ้ยเนี่ยนายหัวชวนของเราตอนนี้ก็กำลังประสบปัญหานะครับท่านผู้ชมตระกูลหลีกภัยพี่ชายกำลังเจอสองคดีมรสุมลุมเล้าสร้างมัสยิดแปดสิบสองล้านผ่านไปสิบห้าปียังไม่เสร็จสักทีแต่อะไรวะเนี่ยถ้าเทียบเรือซื้อที่ดินก็แพงอีกประเมินมูลค่าสี่ล้านบาทเซ็นอนุมัติไปสิบล้านบาทมาสกัดขาประชาธิปัตย์ช่วงเลือกตั้งซ่อมแบบนี้หวังผลทางการเมืองแน่ๆแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกอืมก็ได้ออกมาคุยลั่นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้คนใต้กลับใจแล้วถามกลับใจยังไงกูก็คนใต้เนี่ยไม่เห็นต้องกลับใจเลยเขาบอกว่ากลับใจจะหันมาเลือกประชาธิปัตย์อีกครั้งนะครับท่านผู้ชมทวงคืนความยิ่งใหญ่ไว้เฮ้ยหลังจากนั้นรองหัวหน้าประชาธิปัตย์คนใหม่เอสุชัชวีก็วอนประชาชนทั้งหลายช่วยกันหน่อยได้ไหม ช่วยอะไรพรรคมึงช่วยตัวเองให้ได้ก่อนอ๋อยังยังอันนั้นหมอว่าลงถังตามทักษิณนะครับท่านช่วยกันกอบกู้เอกราชพรรคประชาธิปัตย์ให้เทียบชั้นระดับพรีเมียร์ชิพแชมเปี้ยนชิพได้หรือไม่แล้วเราก็ไปนั่งส่องนะครับท่านผู้ชมไว้ตายแล้วตายแล้วแชมเปี้ยนชิพได้นะครับท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าบังเอิญชิปหายหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้โอ้ยก็เอาเป็นว่าตกต่ำเลี่ยดินเลยนะครับท่านผู้ชมและแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้เอ้ยชวนหลีกภัยของผมไม่ฟังคำแนะนำของสุเทพเลยสุเทพแนะนายหัวชวนครับท่านยอมเหนื่อยอีกสักครั้งนั้นเนี่ยลงมาเป็นหัวหน้าประชาธิปัตย์เพื่อจะมากอบกู้ประชาธิปัตย์อะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดจะกอบกู้นี้มันจะได้อะไรไหมจ๊ะถ้าเกิดนายกอบนะครับท่านผู้ชมเดินไปธนาคารครับท่านแล้วก็ไปเซ็นชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ในการกู้เงินนั้นจะได้ แต่มันคนละกอบกันนะครับท่านผู้ชมกอบกู้ชื่อเสียงพรรคอะไรประมาณนี้โดยสุเทพบอกหากนายชวนหลีกภัยประธานที่ปรึกษาพรรคนั้นเนี่ยยอมเหนื่อยอีกสักครั้งลงมาดูแลพรรคเป็นหัวหน้าพรรคด้วยตัวเองแล้วเนี่ยก็อาจจะอาจจะอะไรอาจจะเรียกขวัญเรียกกำลังใจโอ้ยหอกไอ้ไม่ใช่โอ้ยยังไม่มีอาจจะเรียกขวัญเรียกกำลังใจได้นะเนี่ยถ้านายชวนหลีกภัยยอมเหนื่อยมาเป็นหัวหน้าพรรคอีกครั้งได้กำลังใจจากบรรดาสมาชิกพรรคที่ยังเหนียวแน่นกับพรรคตอนนี้แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ๊ะตอนนี้เหนียวไม่แน่นแล้วนะครับท่านผู้ชมเหนียวเริ่มหลวมแล้วครับท่านตั้ง อะไรวะเนี่ยกระแสอะไรวะกระสร้างอืมแต่กระเด็นนะครับท่านผู้ชมนึกคำพูดไม่ออกครับท่านคำพูดเป็นโลตอนโชว์นึกไม่ออกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้ได้นะเนี่ยประชาธิปัตย์ไหลหลังเข้าไปอยู่พรรคแลมโบ้อีสานนะครับท่านผู้ชมรวมธาตุรวมไทยรวมไทยสร้างชาติและอีกด้านหนึ่งล่ะจ๊ะอีกด้านหนึ่งก็ไปบุกเอ้ยไปอยู่ภูมิใจไทยอีกด้านหนึ่งก็ไปอยู่กับรทสชพลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมและประชาธิปัตย์ของผมตอนนี้เหลืออะไรบ้างเฮ้ยไม่รู้จะเหลือแค่ความทรงอะไรว่าความทรงจำหรือเปล่าไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆเอวาลีนาอ่วมครับท่านศาลสั่งนะเนี่ยชดใช้ค่าเลือกตั้งซ่อมมาด้วยเว้ยเฮ้ยไม่จ่ายเจอยึดยึดทรัพย์นะครับท่านมูลค่าที่ต้องจ่ายนี่ เจ็ดจุดหก ล้านบาทแล้วแบบนี้หมอพรทิพย์จะทำอย่างไรหมอพรทิพย์ยังไม่ได้ออกมาซ้ำเติมนะครับท่านผู้ชมหลังจากปรินาเคยออกมาสะใจครับท่านหมอพรทิพย์โดนไล่ออกจากร้านอาหารอะไรประมาณนี้หมอพรทิพย์ก็เอ้ยเงียบไปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็หลังจากนั้นไม่กี่วันครับท่านได้ทำการโพสต์นะเนี่ยเฮ้ยถึงกับขั้นร้องไห้หน้าศาลกันเลยทีเดียวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเรื่อง จี ที สองร้อยหมอพรทิพย์สงสัยทำไมหมอโดนอยู่คนเดียวแต่ถ้าเกิดหมอไม่อยากจะโดนอยู่คนเดียวหมออบอกเพื่อนๆ add ไลน์ Nut View Shop และยังไงต่อจะสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้นะครับท่าน โอ้ยหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม